พริกแห้งลงไปนะครับ
ค่ะ คั่วเอง
ข้าวคั่วนะฮะ
นะคะข้าวคั่วเนี่ยควรจะใส่เยอะๆนะคะ
ครับ
น้ำตาลลงนิดนึงนะคะนิดนึง พริก
ตัวนี้ถ้าลูกค้าสั่งแบบรสจัดจ้านก็สามารถสั่งเพิ่มเติมได้นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นเนื้ออะไรนะครับเชฟ
เนื้อน่องลายค่ะ
เนื้อน่องลายนะครับ
ค่ะ เราคั่วให้เนื้อสุก สุกกำลังดีก็คืออย่าให้สุกมากถ้าสุกมากเนี่ยเนื้อจะแข็งใช้ไฟแรง
เดี๋ยวเวลาจะคั่วนี่คือจะใช้ไฟแรงนะครับ
ใช่ค่ะใช้ไฟแรงนะคะ
กระทะก็จะเป็นกระทะเหล็กอย่างดีเลยนะครับทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช้เป็นกุ้งตัวใหญ่เลยนะ
ค่ะ
เมนูนี้70 บาทนะครับทุกคนย้ำนะ
ค่ะ
นะเชฟกลิ่นหอมมากครับ โอ้
ทีเด็ดก็คือตัวกะเพราค่ะ
ทีเด็ดตัวนี้เลยครับกะเพรานะครับ
ค่ะกะเพราพอกะเพราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้ไฟที่แรง
ครับ
พอไฟแรงเนี่ยไอ้กลิ่นกะเพรามันจะออกแล้วจะหอมมาก
ของพริกแห้งเลยจัดจ้านเลยค่ะ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับคลิปนี้ผมก็มาอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับก็มาอยู่ที่หน้าร้านนะครับ เป็นอาหาร โรงแรมนะครับแต่ว่าราคาชาวบ้านนะครับก็ชื่อร้าน ลาบคั่วพริกแห้งกับเชฟต่ายนะครับก็เป็น FC จากทางอยุธยานะครับผมแนะนำผมมานะวันนี้ก็จะมาเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะครับร้านนี้ก็จะอยู่ที่ซอย หมู่บ้านสินทิวารานีนะครับก็อยู่ที่ซอย1นะครับ เมนูมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะครับตามผมมาครับผม เนี่ยครับก็เป็นบรรยากาศร้านนะครับ เป็นอดีตเชฟโรงแรมนะครับทุกคนนะครับ เมนูแนะนำทางร้านวันนี้นะครับก็จะมีลาบปลาเซลมอนนะฮะ180 บาท ลาบเนื้อน่องลาย150 บาทลาบกุ้งสด150 บาท ลาบคั่วเหนือนะฮะ80 บาท ป้ายหน้าร้านนะครับ นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ นี่นะฮะ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่ FC แนะนำมาเลยนะครับร้านนี้
อ๋อค่ะ
เป็นอดีตเชฟโรงแรมเลยใช่ไหมครับเป็น
ใช่ค่ะ
เชฟต่ายนะครับร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงครับเชฟ
ค่ะ เปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง2ทุ่มครึ่งค่ะ
9 โมงเช้าถึง2 ทุ่มนะครับ
ค่ะยกเว้นวันอาทิตย์ที่เปิดถึง5โมงเย็นนะคะ
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ผมสั่งไปแล้วนะครับ5 เมนูนะครับเดี๋ยวให้เชฟทำโชว์เลยนะครับวันนี้
ค่ะ เดี๋ยวจะทำตัว กุ้งสดนะคะคั่วพริกเกลือ เนื้อน่องลายคั่วพริกเกลือ
ครับ
ลาบคั่วน่องลายลาบคั่วกุ้งนะคะลาบคั่วปลาเซลมอน
ครับผม
แล้วเดี๋ยวจะแถมตัวกะเพราพริกแห้งหมูสับตัวเนี้ยลูกค้าติดใจมากเพราะว่าที่ร้านเนี่ยจะทำแห้งมาก
ครับผม
นะคะจะเมนูทุกเมนูเราจะใช้พริกแห้ง
ครับ
นะคะนอกยกเว้นแต่ที่เป็นกุ้งที่ว่า
ครับผม
คั่วพริกเกลือนะคะ
มาขายที่นี่นานหรือยังครับ
ปีกว่าๆแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้วนะฮะ
ค่ะ
โอเคครับผมนะฮะเมนูด้านหลังก็มีเยอะเลยนะครับป้าเดี๋ยวเราไปดูเชฟทำกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เมนูเดี๋ยวจะทำตัวคั่วพริกเกลือให้ทานก่อนนะคะ
นี่นะฮะ ครับผม
คั่วพริกเกลือก็จะมีพริกแห้งนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะมีค่ะวัตถุดิบเราก็จะใช้
โอ้โหวัตถุดิบก็ นี่นะฮะ
คือทุกอย่างนี้จะล้างหมดแล้วก็จะสะอาดสะอ้านเพราะเราจะไม่มาใส่ถุงพลาสติกหรืออะไรยังไง
ครับ ครับผม
ของทุกอย่างก็จะอยู่ในทัพเพอร์แวร์ในลังน้ำแข็งนะคะ
ครับ ครับ
เมนูแรกเดี๋ยวจะทำเนื้อน่องลายคั่วพริกเกลือ
ครับนะฮะเนื้อน่องลายคั่วพริกเกลือนะฮะ
นะคะ ค่ะเป็นน่องลายเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ เริ่มเลยนะคะ
ครับผมนะฮะ เป็นเชฟที่โรงแรมนี่คือกี่ปีครับเชฟ
จริงๆอ่ะ จะเป็นFood and Beverage Manager เนี่ยมาเป็น10กว่าปี
ครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะมาเป็น Executive Chef ด้วย2ตำแหน่งที่เกาะหลีเป๊ะนะคะ
เกาหลีเป๊ะนะฮะครับผม
ค่ะ ค่ะ ที่เอา
นี่ครับ
น้ำมันไปขอโทษ
นะฮะ อันนี้คือเชฟบอกทุกขั้นตอนไม่ห่วงเลยนะครับ วิธีทำนะครับ
ลงน้ำมันนะคะ
วัตถุดิบทุกอย่างทางร้านก็ใช้เป็นของดีแต่ว่าราคา
ให้กระทะมันร้อน ค่ะ ราคาคือไม่แพงค่ะอย่างเนื้อน่องลายเนี่ยราคาอยู่ที่60
ไม่แพงเลยนะครับ
บาท
60 บาทเองนะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ไม่ได้แพงเลยค่ะ
น้ำมันลงไปแล้วก็ เนื้อลงไปนะครับตัวนี้จะเป็นเนื้ออะไรนะครับเชฟ
เนื้อน่องลายค่ะ
เนื้อน่องลายนะครับ
ค่ะ ที่ร้านจะใช้กระทะเหล็กนะคะ ไม่ได้ใช้กระทะ
จะใช้เป็นกระทะเหล็กนะครับ
ค่ะ คั่วให้เนื้อสุก สุกกำลังดีคืออย่าให้สุกมากถ้าสุกมากเนี่ยเนื้อจะแข็ง
ครับ
นะคะเนื้อมันจะออกเหนียว
ให้สุกกำลังพอดีนะครับ
ค่ะ
ตามด้วย
เทียมนะคะ
กระเทียมนะครับ
ค่ะ ลงพริกแห้งหน่อยนึงนะคะ
ก็พริกแห้งลงไปนิดนึงนะครับ
ที่ร้านนี้ถ้าใครชอบความแซ่บนี่บอกมาได้
ครับผมจัดให้แบบจัดจ้านเลยนะ
จัดให้เลยค่ะ ค่ะ
ตัวนี้คือเราจะใช้เป็นพริกสดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ น้ำตาลจะใช้เป็นน้ำตาลไม่ฟอกสี
ครับผม
นะคะ น้ำตาลจะไม่ฟอกสี
น้ำตาลลงไปนะครับ
ค่ะแล้วก็เกลือ
แล้วก็เป็น
เกลือค่ะ
เกลือนะครับ
ค่ะ
น้ำ อันนี้เป็น
ซีอิ๊วดำนิดนึง
ซีอิ๊วดำนะครับนิดนึงนะครับ
ค่ะแล้วก็ลงคั่ว ใช้ไฟแรง
เดี๋ยวเวลาจะคั่วนี่คือจะใช้ไฟแรงนะครับ
ใช่ค่ะใช้ไฟแรงนะคะ
กระทะก็จะเป็นกระทะเหล็กอย่างดีเลยนะครับทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วอาหารจะหอมกลิ่นกระทะเนี่ยค่ะ
นะฮะ หอมเลยครับทุกคน
โอเคเสร็จแล้วหนึ่งเมนูนะคะ
เสร็จแล้วหนึ่งเมนูนะฮะ นี่นะฮะ แค่กินแล้วก็สุดยอดแล้วครับทุกคน นี่ฮะเสร็จแล้วนะครับหนึ่งเมนู ตัวนี้คือ60 บาทนะครับ
ค่ะ60 บาท
โอเคครับผม
ไม่แพงเลย
ไม่แพงเลยนะครับนี่คือ
ค่ะ
ระดับเชฟโรงแรมเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูเมนูที่2กันนะครับ
ค่ะเดี๋ยว น้อง
เดี๋ยวผมเอาไปที่โต๊ะเลยนะครับนี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูที่2กันนะครับผมสั่งไว้ทั้งหมดเลยนะครับ
เดี๋ยวจะเป็นกุ้งตัวนี้จะเป็นกุ้งคั่วพริกเกลือนะคะ
นะฮะ
ราดข้าว
เป็นกุ้งคั่วพริกเกลือนะทุกคนครับราดข้าวนะครับ
รอให้กระทะ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็น ร้านลาบ
กุ้งที่ร้านนี่จะ
คั่วพริกแห้งนะครับ
ใช้กุ้งตัวใหญ่นะคะ
ครับ
น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่30 ตัวโล
30 ตัว1 โลเลยเอา30
ใช่ เนี่ยค่ะ
ครับ
ตัวหนึ่ง10 กว่าบาท
ครับผม
เราขายอยู่ที่70 บาทนะคะ
เมนูนี้70 บาทนะครับทุกคนนะครับใครที่จะมาที่ร้านนะครับ นี่นะฮะ ฝีมือระดับอดีตเชฟโรงแรมแต่ว่ามาขายมาเปิดร้านขายนะครับให้ลูกค้าเข้าถึงได้ง่ายนะครับ ใช้เป็นกุ้งตัวใหญ่เลยนะ
ค่ะ
เมนูนี้70 บาทนะครับทุกคนย้ำนะครับ หลักๆเลยที่ร้านเชฟจะเป็นเมนูคั่วพริกแห้งหมดเลยเนาะ
กุ้ง ใช่ค่ะใช้ที่ร้านจะใช้พริกแห้งค่ะ
ครับผมราดข้าวนะครับ ครับ
จะให้เป็นกับข้าวก็ได้
กับข้าวก็ได้นะ
ค่ะก็สั่งมาอย่างกุ้งเนี่ยถ้าเป็นกับข้าวก็อยู่ที่150 180 นะคะ
ครับ กระเทียมลงไปนะครับ
ค่ะ พริกแห้ง
แล้วก็พริกแห้งนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับตามชื่อร้าน
พริกสด
แล้วก็มีพริกสดด้วยนะครับ ตัวนี้ถ้าเราใส่พริกสดนี่คือให้เพิ่ม
ความหอมด้วยความสวยงามด้วยนะคะ
ความหอม ความสวยงามด้วยนะครับ
ค่ะ น้ำตาลไม่ต้องเยอะ
น้ำตาลไม่ต้องเยอะนะฮะ
ค่ะ
เกลือต้องมีนะครับ
ค่ะ นิดเดียวนะคะเพราะว่ากุ้งมันจะไม่ให้ดำมาก
นะเชฟกลิ่นหอมมากครับ หอมเครื่องเทศนะทุกคนนะครับ
ค่ะ
หอมกระเทียม
ทำต้องทำให้ถึงเครื่องเพราะว่าถ้าไม่ถึงเครื่องเนี่ยความหอมมันจะไม่มีนะคะ
ครับ
โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยครับผม โรยหน้า
โอเคค่ะ
เลย ไปแล้วครับ รอที่โต๊ะเลยนะครับ ไป
ไม่ต้องใช้น้ำมัน
ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะครับตัวนี้จะเป็นอะไรครับเชฟ
ไม่ต้อง ค่ะ อันนี้จะเป็นกะเพราหมูสับเนี่ยค่ะอาหารพื้นๆสิ้นคิดของคนทาน
ครับผม
ที่ไม่รู้จะสั่งอะไรทานแต่จะลองให้ชิมดูว่ากะเพราที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่น
นะครับ
คือจะแบบเราจะคั่วแห้ง
คั่วให้แห้งเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม ก็เป็นอาหารพื้นๆบ้านๆนะฮะกะเพรานะครับเป็นอาหารสิ้นคิดนะใครคิดอะไรไม่ออกก็บอกสั่งผัดกะเพรานะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เหรอคะ50 บาทค่ะ
50 บาทนะราดข้าวด้วยนะครับ
ใช่ค่ะข้าวที่ร้านจะใช้ข้าวหอม100%
ครับผม ข้าวหอม 100% เลยนะฮะโอ้โห
ค่ะไม่ใช่ข้าวแข็งนะคะ
นะฮะทุกคน คั่วให้แห้งนะครับ
ค่ะคั่ว
หอมมากครับ
คั่วนะคะอย่าให้หมูสุกมากนะคะคือให้สุกสุกกำลังพอดีเพราะว่าพอเดี๋ยวเราลงแล้วคั่วเนี่ย
ครับ
ความสุกมันก็จะได้พอดีเลย
ครับแล้วก็กระเทียมลงไปนะฮะ
นะคะ ค่ะแล้วก็ขาดไม่ได้คือพริกแห้งนะคะ
ครับผมพริกแห้งนะครับ
น้ำปลา
น้ำปลานะน้ำปลานะครับ
ซอสนะคะ
ซอสลงไป
ค่ะ
โอ้โหอยู่ใกล้ๆนี่คือกลิ่นหอมมากครับ
ค่ะ
นี่ขนาดยังกระเทียม
เดี๋ยวนะ ทีเด็ดนะคะขอโทษนะคะ
ลงแล้วเหรอ
ลงแล้วค่ะ
ลงไปแล้วนะโห
ทีเด็ดก็คือตัวกะเพราค่ะ
ทีเด็ดตัวนี้เลยครับ กะเพรานะครับ
ค่ะกะเพราพอกะเพราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้ไฟที่แรง
ครับ
พอไฟแรงเนี่ยความไอ้กลิ่นกะเพรามันจะออกแล้วค่ะหอมมาก เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
ครับผม
เสร็จแล้วค่ะอาหารง่ายๆค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ 50 บาทนะครับ วันนี้ผมสั่งไป5อย่างนะผมมา5คนนะครับมากับ ครอบครัวนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไปเดินเล่นอยู่
แถมให้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราสั่งทิ้งไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนยังไม่หมด น่าทานไหม
นี่ครับผมน่าทานมากครับ เดี๋ยวผมเอาไปที่โต๊ะเองเลยนะครับเชฟ
ค่ะ
นี่ครับผมมาแล้วครับ ไป
ลาบคั่วพริกแห้งเนื้อน่องลาย
ลาบคั่วพริกแห้งเนื้อน่องลาย
คือลาบเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาจะใช้พริกป่นกัน
ครับ
นะคะแต่ที่ร้านเนี่ยเราทำสูตรเองก็คือเราใช้พริกแห้งแทนพริกป่น
ใช้พริกแห้ง ครับ
ค่ะลงไปคั่วเนี่ย ตัวพริกเนี่ยก็จะเข้าเนื้อแล้วมันจะหอมมากนะคะ
ครับนะฮะ
รอให้น้ำเดือดนิดนึง
รอให้น้ำเดือดนิดนึงนะครับ เมนูนี้เท่าไหร่ครับราคา
150 บาท
150 บาทนะครับ เป็นอาหารระดับโรงแรมเลยนะครับ
ค่ะ
ระดับภัตตาคารเลยแต่ว่ามาเปิดขายให้ คนชาวบ้าน
ค่ะ
ซื้อกินได้นะครับ
ค่ะ
ครับผม พริกแห้งลงไปนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูกับข้าวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นลาบ
ใช้กับข้าวนะ
ค่ะ ลาบเมนูกับข้าว เนื้อสุกพอประมาณค่ะ
ครับ
ขอทิ้งน้ำนิดนึง เพราะว่าเราจะต้องคั่วกับน้ำ
แต่คือน้ำจะเอาทิ้งเลยใช่ไหมครับ
นิดนึงค่ะเพราะว่าเหลือนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวความหอม
เหลือนิดนึงนะเหลือไว้นิดนึง
นะคะอันนี้ก็จะใส่
ครับเครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีข้าวคั่วที่คั่วเอง
ข้าวคั่วนะฮะ
นะคะข้าวคั่วเนี่ยควรจะใส่เยอะๆนะคะ
ครับ
น้ำตาลลงนิดนึงนะคะ อันนี้ลง
ผงชูรสนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ อันนี้เป็นลาบคั่วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นน้ำมะนาวลงไปนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือเชฟจะเอาไปคั่วอีกไหมครับหรือว่าเสร็จแล้ว
หนึ่งช้อน เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ ลงน้ำปลาหน่อยนะคะ
นี่นะครับ
คลุก
คลุกให้เข้ากันนะฮะ
ให้เข้ากันนะคะใส่สีนิดนึง ของพริกแห้ง
ตัวนี้ถ้าลูกค้าสั่งแบบรสจัดจ้านก็สามารถสั่งเพิ่มเติมได้นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ถ้าลูกค้าจะเอาพริกสดได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้นะ
แต่ที่ร้านคือเราจะเน้นตัวพริกแห้ง
เป็น เน้นตัวพริกแห้งนะฮะตาม
ค่ะ
ชื่อร้านเลย
ใช่ค่ะลาบคั่วพริกแห้งนี่ค่ะ
นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ว้าว เป็นไงครับทุกคนนะครับถ้าใครที่ตามมาก็ ราคานี้
ค่ะ
ปริมาณแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ นะคะยังไม่เสร็จค่ะ
ยังไม่เสร็จนะ
ค่ะ แต่งด้วยใบสะระแหน่
เดี๋ยวตกแต่งหน้าด้วยใบสะระแหน่นะฮะให้สวยงามนะ ให้สีสันน่าทานมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
เรียบร้อย
ค่ะค่ะ
ไปเดี๋ยวผมยกไปที่โต๊ะเองเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ตามผมมาครับ
ค่ะอันนี้จะเป็นลาบคั่วปลาแซลมอนนะคะ
ลาบคั่วปลาเซลมอนนะฮะผมไม่เคยเห็นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะนะคะ
เดี๋ยวมาดูว่าจะทำยังไงนะครับ
เราก็วิธีทำก็เหมือนกันกับทั่วไปก็คือใส่หอม
ครับ
ค่ะทุกอย่างต้องทำให้ถึงเครื่อง
อ๋อนะฮะ
ค่ะถ้าไม่ถึงเครื่องเนี่ยความอร่อยมันก็จะไม่มี ใส่ไม่ต้องหวงเลยนะคะ
ใส่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ
ค่ะ
คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะครับแต่
เหมือนกันค่ะแต่ว่า
เหมือนกันเลยแต่ว่าตัวนี้จะไม่ได้คั่ว
วัด ไม่ได้ลงไฟ
ครับ ไม่ได้ลงไฟนะฮะ
นะคะ
เนี่ยเป็น signature ทางร้านก็จะเป็นพริกแห้งเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ลงน้ำตาลนะคะ ใส่เครื่องปรุงหน่อยนึง
โอ้โหวันนี้เชฟน่ารักมากนะให้ผมบุกถึงภายในหลังร้านเลยนะครับ
ไม่หวงเลย
ไม่ห่วงเลยนะฮะ
ไม่หวงเลยค่ะ
ครับผม
นี่ค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้า นะคะใครชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดก็บอกมาได้นะคะ
ครับ
ว่าจะเอาแบบไหนยังไงนะคะปลาแซลมอนนี่ก็คือตอนนี้โลนึงก็เกือบ 3,000 บาทแล้ว
ครับ ชุดนี้เท่าไหร่ครับเชฟ
ตอนนี้180ค่ะ
180 บาทนะครับโอ้โหนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ เสร็จแล้วแห้ง
ลาบคั่วพริกแห้งปลาเซลมอนนะฮะ
ค่ะปลาแซลมอนค่ะ
ครับ โอ้โหแต่ละเมนูนะฮะที่เชฟทำมา ทุกอย่างนะครับเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ฮะ โอเคเสร็จแล้วยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วผมขออนุญาตยกไปเลยนะครับ
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวให้เชฟ
สะระแหน่นิดนึง
ใส่สะระแหน่นะครับ หน้าให้สวยงามนิดนึงนะฮะ โอเค
ค่ะ
เรียบร้อยนะครับป่าเดี๋ยวเราไปโต๊ะกันนะครับ โอ้โห ให้เชฟต่ายแนะนำหน่อยตัวนี้เป็นอะไรนะครับเชฟ
ตัวนี้เป็นเนื้อน่องลายคั่วพริกเกลือค่ะ
ครับผม
นะคะ
ราคาเท่าไหร่นะครับ
ราคาอยู่ที่60 บาทค่ะ
60 บาทนะครับ
ค่ะ กุ้งนะคะเป็นกุ้งสดคั่วพริกเกลือค่ะราคาอยู่ที่70 บาทนะคะ
70 บาทนะครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้เป็น
ตัวนั้นเป็นค่ะลาบคั่วพริกแห้งเนื้อน่องลายค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอาหารสิ้นคิดหลายๆคนก็คือกะเพราหมูสับนะคะ
นี่นะฮะ กะเพราหมูนะครับ 50 บาท
ค่ะ50 บาทแล้วตัวนี้ก็คือลาบคั่วปลาแซลมอนนะคะ 180 บาทค่ะ
ลาบคั่วปลาแซลมอนนะ 180 บาทโอเคขอบคุณเชฟมากนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
แล้วก็ ทางร้านนะครับ
ค่ะทางร้านนี่จะให้น้ำดื่มเป็นขวดนี่ฟรีนะคะ
นี่ ฮะ น้ำดื่มเป็นขวดนี่คือแบบฟรีเลยนะครับ
ค่ะ ฟรีค่ะไม่ได้คิดสตางค์นะคะ
ครับผม
ค่ะเชิญทานให้อร่อยนะคะ
มาครับเดี๋ยวเราชิมกันนะครับ
ใช่ไหม ไหนไม่ถ่าย
เดี๋ยวให้ นี่นะครับทีมงานครับมา เอาเลยครับ
ชิมก่อน
เอา โอ้โห
เอาข้าวเลยลูกเอาเลย
มีข้าวเหนียวด้วยนะครับ
ข้าวเหนียวมีข้าวเจ้ามีอันนี้คือเนื้อน่องลายนะคะ
เดี๋ยวมาใกล้
มาเลยค่ะ นี่กะเพราเนื้อน่องลายนะคะ
เนื้อน่องลายคั่วพริกเกลือ
อ๋อเนื้อน่องลายคั่วพริกเกลือค่ะ
ค่ะ
ลองสั่งลองลาบแซลมอนไหมคะ
ครับ ตัวนี้ หอม จะมีพริกสดแล้วก็พริกแห้งนะครับ อันนี้จะเป็น ลาบ
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนนะครับ
ลาบปลาแซลมอน
ชิ้นโตๆเลยนะครับ อร่อยเชฟ
เปรี้ยวหวาน
ครับผม
ไม่หวานมั้ยเปรี้ยว
ทีเด็ดทางร้านก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นพริกแห้งครับผมแล้ว
พริกแห้ง
อ่า
ก็หอม
พวกพริกแห้งไม่ใช้พริกป่นนะคะ
ข้าวคั่วนะครับ แล้วก็ปลาแซลมอนทางร้านสดมากครับ คำนึงครับ
นั่งคู่กันเลยนะคะพ่อกับลูก
อันนี้ลูกชายนะครับ
ลูกชาย
ก็มากับลูกๆนะครับวันนี้ เดี๋ยวให้ลูกๆกินไปเลยครับเดี๋ยว
พ่อยืนมุมเลย
ผมจะชิมให้ดูทุกอย่างนะครับ ตัวนี้เป็น
กะเพราหมู
กะเพราหมูนะครับอาหารสิ้นคิดนะอย่างที่เชฟบอกนะครับคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกสั่งเมนูกะเพรา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อร่อยมากเชฟ นี่คือระดับอดีตเชฟโรงแรมนะครับทุกเมนูที่กลั่นกรองออกมา วัตถุดิบดีสดใหม่สะอาดแล้วก็ราคาชาวบ้านแต่ต้องได้อย่างที่เชฟบอกนะฮะตอนที่เราถ่ายทำกันนะครับ มา ตัวนี้เป็น
กุ้งอันนั้นเป็นลาบคั่วเนื้อน่องลายค่ะ
ลาบคั่ว เนื้อน่องลายนะครับ
เป็นไงคะรสชาติลองค่ะ
รสชาติกลมกล่อม
ครับผม <laughs> ตัวนี้
คือ ถึงเครื่องเลยนะคะรสชาติ
ครับ เชฟบอกอยู่ทุกอย่างเครื่องต้องถึงนะครับ มันจะเข้ามันจะอร่อยมันจะกลมกล่อมนะครับ ดูหน้าตาครับนี่คือเป็นแค่
ส่วนหนึ่ง
เล็กๆน้อยๆนะครับที่จริงทางร้านนี่คือจะมีอีกเยอะนะครับ เราสั่งมาแค่5อย่างนะครับ อันนี้เป็น
กุ้งคั่วพริกเกลือค่ะ
ใช่ไหมมา
ใช่ตัวใหญ่ๆเลยนะคะกุ้ง
ตัวใหญ่เลยครับ กินทั้งตัวได้ไหมเนี่ย จัดเลยนะ เดี๋ยวข้าวทีหลังนะครับกุ้งก่อนนะฮะ
เปลือกไม่ต้องเอาออกกันเลยนะคะ
เอา
เต็มปากเต็มคำ ว่างไปเลยค่ะ
อืมมา อืม อร่อยทุกเมนูครับ อ่ะเอาเลยครับลูก
ก็ยังมีร้านมีไลน์แมนใช่ไหมคะ
มีค่ะ
อืม
มีไลน์แมน
มี LINE MAN แล้วก็มี Grab นะคะ
มีไลน์แมนมี
ครับ
Grab ใช่ค่ะใครสนใจอยากทานอาหารแบบ ราคาพื้นบ้านแต่ระดับภัตตาคารหน้าตาแบบ
อืม
รสชาติแบบภัตตาคารอย่างนี้นะคะ
อืม
ลองดูได้ค่ะราคาไม่แพงคือเราจับต้องได้
อ่ะ มีข้าวเหนียวด้วยนะครับ
จะทานทั้งทีต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิต
เป็นไง
อร่อยครับ แซ่บมาก
คือเนื้ออันนี้เนื้อน่องลายเนาะคั่วพริกเกลือเนื้อน่องลาย
เนื้อน่องลายคั่วพริกเกลือ
ก็ถ้าคนสายเนื้อนะจะรู้นะคะว่า เนื้อน่องลายนี่ ราคาไม
ไม่ธรรมดานะ
่ธรรมดานะคะ ใช่ค่ะ เนื้อก็จะมีเป็นมันแทรกตรงกลางเห็นไหม
ใช่ครับ
ก็จะมีความนุ่มหนึบของเนื้ออยู่นะคะ เนื้อไม่แข็งเลยนะคะ เนื้อจะนุ่มมาก นี่ค่ะ ถ้ากินให้ได้อรรถรสก็คือจะใส่พริก
ตัวนี้เชฟเขาจะใส่พริกสดมาให้ด้วย
ไปกับพริกกับเครื่อง ใช่ค่ะ
บอกเพิ่มสีสันเพิ่มรสชาติให้หอมขึ้น
ลมแรง
ลมแรงมาก
อากาศดีค่ะชอบ
ลาบเเซลมอลของข้าวคั่ว
อืมข้าวคั่วหอม
ข้าวคั่วเองใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือไม่ใช้พริกป่น ใช้พริกแห้งแต่มีความเผ็ดของพริกแห้งเลยจัดจ้านเลยค่ะ แบบรสชาติแบบ ทางร้านมีเมนูหลายอย่างนะคะ ก็คือ
นะลูกค้ามาถึงก็มาดู ป้ายนะครับภายในร้านได้เลยนะ ก็จะมี ป้ายหน้าร้านอย่างที่ผมบอกก่อนเข้าคลิปไปก็เป็นเมนูแนะนำแต่ละวัน
อ๋อแต่ละวันก็คือ
ราคาก็ชัดเจนใช่ครับ
เหมือนเป็นเมนูพิเศษใช่ไหมคะก็คือที่จะไม่ซ้ำกันอ๋อ
ใช่ครับ ครับ
หรือว่าจะเป็นเมนูตามสั่งก็มี
กะเพราก็เด็ดครับ
กะเพราเด็ดหอมกระทะมากครับ
ของคั่วกระทะ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่า อาหารระดับภัตตาคารแต่ราคาชาวบ้าน ถ้าเป็นข้าวเหนียวลืมถามเชฟเลยห่อเท่าไหร่ครับ
10 บาทค่ะ
10 บาทนะครับ
ค่ะข้าวสวยก็จานละ10 บาท
ข้าวสวยก็จานละ10 บาทนะครับถ้าเป็นข้าวเปล่านะ
ก็จะมีต้ม
แต่ว่าจะพิเศษคือเป็นถ้าเป็นน้ำนะครับ
น้ำฟรี
น้ำฟรีครับ
อืม
อร่อยครับ ร้านนี้บอกเลยนะครับว่าเป็น FC นะครับทางช่องตะลอนถ่ายคลิปแนะนำมานะครับเราก็ตามมาถึงอยุธยาครับมีโอกาสได้มาเที่ยว ก็มาถ่ายเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับใครที่จะตามมาก็ตามที่อยู่ผมทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปเลยนะครับตำบลอะไรนะครับ
สามเรือนสามเรือน
ตำบลสามเรือนนะครับอำเภอ
อำเภอบางปะอิน
บางปะอินนะครับจังหวัดอยุธยานะครับ
หมู่บ้านสินทิวาธานีนะคะโรจนะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
หมูว่านถึงที่วัด
หมู่บ้านสินทิวา
ธานี
ธานีนะฮะ
โรจนะ
โรจนะนะครับผมจังหวัดอยุธยา
เนี่ยคือชอบตัวนี้มาก
ถามน้องเซอรี่ก่อนเป็นไงครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากอร่อยมากนี่ยังไม่ตื่นนอน เมื่อคืนนี้พานอนดึก
ก็จะมีความกรุบๆของ ข้าวคั่วนะคะ ชอบ นะคะ
พี่บาสกุ้งตัวใหญ่เลย ดูพริก พริกสดพริกแห้งนะฮะ เครื่องเทศถึงมากครับ
จะมีเป็นลาบเป็นต้มได้ไหมคะ
มีไหมครับเชฟ
ค่ะ
ถ้าแบบเป็นลาบเป็นต้ม
ลาบ
ครับเป็นต้มมีไหม
เช้าลาบมีไปต้ม
ลาบมีแล้วต้มมีไหม
อ๋อต้มไม่ได้มี
ไม่มีเนาะส่วนมากจะเป็นแบบเป็นเมนูแห้งนะครับตามชื่อร้านคั่ว
ใช่ ถ้าสายแซ่บมาทาง
อ๋อ
ลาบคั่วแห้งเลยนะครับ
นี้เลย ค่ะ
พริกแห้งอย่างเดียวเลย
ค่ะ
อืม
คือถ้าใครชอบความแซ่บมานะคะสายแซ่บมาได้เลย
สายแซ่บนะครับมาได้เลยนะไม่ผิดหวังนะครับ
อืม
เดี๋ยวเรากินต่อนะครับ โอเคนะครับบรรยากาศร้านก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับร้านเปิดตั้งแต่9โมงถึง2ทุ่มเลยนะครับก็เป็นร้าน ลาบคั่วพริกแห้งนะครับนี่ครับ ยังไงก็วันนี้ขอบคุณเชฟต่ายมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ก็มีรับออกงานนอกสถานที่ด้วยนะครับก็โทรมาติดต่อล่วงหน้าได้นะครับ
ค่ะ ค่ะติดต่อได้นะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะ 064-226-5562 ค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม
ค่ะทางเราก็จะหาวัตถุดิบดีๆให้กับลูกค้านะคะ
ครับราคาก็
ราคานี้กันเองอยู่แล้วค่ะไม่แพงค่ะ
กันเองมากๆเลยก็โทรมาปรึกษาโทรมาสอบถามได้นะครับครับผม
ได้ได้ค่ะถ้าอยากทานอะไรพิเศษก็บอกมาได้นะคะ
ครับผม ครับ ใครที่จะมาที่ร้านฝากแนะนำหน่อยนะครับเส้นทางที่จะมานะครับ
เส้นทางก็มาเส้นมาเข้ามาอยุธยาก็เข้ามาทางวังน้อยนะคะวังน้อยก็จะอยู่ในเส้นของอุตสาหกรรมโรจนะค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็จะเลี้ยวร้านหมู่บ้านสินทิวาจะอยู่ขวามือยูเทิร์นกลับมาแล้วเข้าในหมู่บ้านสินทิวานะคะร้านเราจะอยู่ตรงข้ามกับโรงน้ำแข็งคลองโพค่ะอยู่ในซอย1นะคะ
ครับ อ่า
ร้านลาบคั่วพริกแห้งกับเชฟต่ายยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ครับผมครับวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับมีโอกาส
ค่ะยินดีค่ะ
ผ่านมาอยุธยาก็จะแวะมาเยี่ยมเยียนอีกทีนะครับครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอใหม่สวัสดีครับผม ทีมงานสวัสดีหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย